สวัสดีครับ ผม Peera Jeamthavorn นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง การเทรดหุ้นอเมริกานะครับ ข้อดีของการเทรดหุ้นอเมริกาด้วย eToro กันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็เคยเทรดหุ้นอเมริกาด้วยโบรกของไทยมาก่อนนะครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งครับ ก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้องลงทุนในปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะครับ ต่อหุ้น อย่าง Amazon อย่างเงี้ยครับ1หุ้นมันคือ 3,000 ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราซื้อ 1 หุ้นของ Amazon เนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้เงินกว่าแสนบาท แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันก็จะมีค่าคอมมิชชั่น มีค่าอัตราแลกเปลี่ยน แต่ว่าไอ้อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยยังไงทุกที่ก็เป็นนะครับ อย่าง eToro เองก็จำเป็นที่จะต้องเสียค่าอัตราแลกเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็คือมันก็จำเป็นที่จะต้อง ส่งคำสั่งตอนคืน แล้วก็มี เขาเรียกนะครับ มันมีเครื่องมือการเทรดนะครับของแต่ละโบรกเนี่ย ซึ่งมันก็อาจจะไม่เหมือนกันแล้วแต่นะครับว่าจะเทรดง่ายหรือเทรดยาก อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ที่สำคัญก็คือว่า มันจำเป็นที่ต้องมีเสียภาษี มีค่า เรื่องของปีภาษีอะไรต่างๆด้วยนะครับผม ทำให้ผมก็เลยคิดว่า eToro เนี่ยมันก็คือผมถึงเลือกใช้ eToro เพราะว่าอย่างผมเลือกใช้ของ XM ก็ดีหรืออย่างของที่อื่นอย่างเงี้ยครับ บางที พวกนี้มันจำเป็นที่จะต้องมี leverage ดังนั้นพอมันมี leverage เนี่ย มันก็จำเป็นที่จะต้องเสียค่า overnight fee นะครับ การเสียค่า overnight fee เนี่ย มันก็เป็นเหมือนกับว่าเราซื้อถือเนี่ย เราก็ต้องมานั่งกังวลครับว่า มันก็มีแบบดอกเบี้ยที่มันเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผม ทำให้ผมรู้สึกว่าeToro มันตอบโจทย์ผมนะครับ และอย่างที่อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีของ eToro ก็คือเรื่องของการ copy trade นะฮะ ซึ่ง copy trade เนี่ยมันก็สามารถทำเหมือนกับ สินค้าอะไรบางอย่างของเราเนี่ยเราไม่ถนัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเงินอย่างเงี้ยบางทีเราถนัดเรื่องของหุ้นไม่ถนัดค่าเงิน แต่เราก็ต้องการกระจายความเสี่ยงไปยังค่าเงินด้วยอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งการที่เรา copy trade เนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถดู performance ของคนที่เราจะ copy ย้อนหลังได้ด้วยนะครับ ซึ่งพอเราดูย้อนไปหลาย ๆ ปีเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขามีการทำ performance ได้ดีอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันก็ทำให้เราเชื่อถือเขาได้ในระดับหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างเงี้ยครับผมเนี่ย ที่ผม list เอาไว้เนี่ยก็คืออย่างผิงอันเนี่ยมันก็คือเป็นของตลาดฮ่องกงนะครับ อย่างของ AIA ก็คือตลาดฮ่องกง อย่างของAXA เนี่ยก็จะเป็นตลาดของทางฝั่งยุโรปนะครับ แล้วก็จะมี Booking.com มี Microsoft หรืออะไรเงี้ยครับที่เป็นของตลาดอเมริกา โดยที่ผมดูนะครับ ตลาดเยอรมันก็มีนะฮะ หรือว่าอย่างของ Unilever ของอังกฤษนี่ครับก็มี แต่ว่าถ้าถามว่ามันมีทุกบริษัทไหมก็ต้องตอบว่ามันไม่ได้มีทุกบริษัทนะครับ ดังนั้นนะครับ เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยผมว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสในการที่จะเป็นเจ้าของนะครับ ผมว่า eToro เนี่ยก็เป็นเว็บไซต์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็ตอบโจทย์ได้ แล้วก็ถามว่าน่าเชื่อถือไหมนะฮะผมว่ามันก็มีความน่าเชื่อถือ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเขามีเรื่องของการจดทะเบียนในที่ต่างประเทศในไม่ว่าจะเป็น ยุโรปหรือว่าเป็นที่ อเมริกาไม่แน่ใจแต่ว่ามันมีที่ยุโรปนะครับ มีออสเตรเลีย แล้วก็มีของไซปรัสนะครับผม ซึ่งเพื่อนๆนะครับที่อยากจะไปเช็ค license เขาเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่ etoro.com หน้าแรกได้นะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะ นี่ครับ eToro นะฮะ ถ้า eToro ยังไม่ได้ล็อกอินนะ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ล็อกอินแล้วนะครับ ผมขอลองแบบ log out ไปก่อนเนาะ ให้ดูว่าแบบมีหน้าแรกไหม โอเค ไม่เป็นไร ผมออกเดี๋ยวผมขอ log out ก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ อย่างถ้าสมมติว่าเพื่อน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 คนไหนเนี่ยต้องการเนี่ยก็ผมว่ามันก็เป็นแอปที่น่าสนใจมากนะครับหนึ่งก็คือเขาไม่มี commission fee แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ผมว่าสิ่งที่เขาจะได้ก็คือความแตกต่างระหว่าง bid กับ offer นะครับ ตรงเนี้ย ทาง eToro เขาก็จะได้ส่วนต่างตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยครับ แล้วก็สามารถเทรดคริปโตเคอเรนซีได้ สามารถเทรดหุ้น ETF ได้ ซึ่ง ETF เนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่ซื้อกองทุนหุ้นกองทุนที่ไทยนะครับ เพื่อที่ไปต่างประเทศเนี่ย หลาย ๆ กองทุนเองอ่ะก็ไปลงทุนใน ETF ต่ออีกทีหนึ่งนะครับผม ซึ่งมันจะมีค่าธรรมเนียมด้วยว่าเราต้องเสียค่าธรรมเนียมกองทุนที่ไทย และไอตัว ETF เองเนี่ยก็เสียค่าธรรมเนียมด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสียค่าธรรมเนียม2ต่อนะ แล้วอย่างของ CFD เนี่ยนะอย่าง CFD พวกเนี้ยครับ ต้องบอกอย่างหนึ่งครับว่า CFD เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกับว่า เราไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของนะครับ แต่ว่าเรามีสิทธิ์ที่เราจะได้ส่วนต่าง จากราคาที่เราเทรดนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งของ eToro ที่ ต้องบอกเพื่อนๆเอาไว้ว่า eToro มันคือ CFD นะครับ มันไม่ใช่หุ้น เพราะฉะนั้นเราไม่ได้แบบเราไม่ได้มีชื่อในเป็นเจ้าของ แต่เวลาที่เราซื้อไปเนี่ย เราซื้อเป็นเศษๆไปเนี่ย เวลาหุ้นขึ้นอย่างเงี้ย เราก็จะได้ กำไรไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ ในหน้าพอร์ตของผมนะ เนี่ยครับ มันก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยครับ อ๋อ และอีกข้อดีของอีกอันนึงของ eToro คือมันให้ปันผลเราด้วยนะครับ หุ้นตัวไหนที่มีปันผลเราจะได้ปันผลจากทาง eToro ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็เลยเป็นที่นิยมของต่างประเทศมากเลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นเขาเรียกกันนะครับ คนที่จบใหม่หรือนักศึกษาจบใหม่หรือว่าคนทำงานที่ไม่ได้มีทุนสูงมากในการแบบซื้อ Amazon หุ้นหนึ่งเป็น 3,000 ดอลลาร์อย่างเงี้ยฮะก็มีสิทธิ์ที่จะเทรด หุ้นเหล่านั้นได้ด้วยนะครับ ไม่ได้รักษาไว้ให้กับรายใหญ่อย่างเดียวนะครับผมนะครับ ก็จะมีคริปโตเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ เรื่องของความเชื่อถือเนี่ยเห็นไหมฮะ เขาก็จะแบบมี regulator เขาก็จะไปจดทะเบียนกับ regulator นะครับ ครับ แล้วก็มีความปลอดภัยมีต่างๆที่เขาเคลมมานะครับ แล้วก็สามารถจ่ายผ่าน Visa PayPal Skrill ต่างๆได้นะครับ นะครับ อย่างเนี้ยเขาก็เคลมนะครับ อย่าง Financial Times Bloomberg เองหรืออะไรเงี้ย ก็มีการพูดถึงเขาเหมือนกันนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งทางเนี่ยเขาเรียกการ copy trade ว่า social network นะครับ การเทรดแบบ social network นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูครับเนี่ย ก็จะมี regulation and license นะครับ ก็ถามว่าน่าเชื่อถือไหม ก็ผมว่าน่าเชื่อถือ ในระดับหนึ่งเลยครับเนี่ย อย่าง eToro ยุโรปมา เขาก็จะไปจด license กับใครอย่างเงี้ยครับผม เขาก็จะมีบอกเอาไว้เนี่ย มีจดกับไซปรัสหรือว่าจดที่ไหนบ้างนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถเช็คดูได้นะครับ เพื่อความสบายใจของเพื่อนๆนะครับ แต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมก็ค่อนข้างเชื่อนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือผมก็แบ่งกำไรจากการเทรดหุ้นไทยมาเทรดหุ้น อเมริกาด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะครับ ช่วงนี้ก็คือ การเปลี่ยนถ่ายระหว่างเทคโนโลยีนะฮะแต่ว่าหุ้นไทยเนี่ยไม่ได้ มีหุ้นเทคโนโลยีที่เป็นแบบพวก สตาร์ทอัพแรงๆ หรือว่าหุ้น tech อย่าง ของอเมริกาอย่าง Amazon หรือว่า ของจีนอย่าง Alibaba หรืออะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าการที่เราเปิดโอกาสให้เราได้ลงทุนหุ้นต่างประเทศด้วย มันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับผม นะครับก็นะครับมันก็เขาก็จะบอก license บอกอะไรทุกๆอย่างมาเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่สนใจเนี่ยก็ลองดูได้เดี๋ยวผมขอทำแบบละเอียดละเอียดให้เพื่อนๆอีกทีเนาะ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอ sign in เข้าไปอีกทีนึงครับ โอเคนะครับ เนี่ยครับก็จะเห็นนะครับว่า เนี่ยอันนี้พอร์ตผมก็ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของการฝากเงินหรือว่าการถอนเงินต่างๆเนี่ยก็ทำได้สะดวกมากนะครับ ก็คือเวลาที่เราฝากเงินเนี่ยเราสามารถที่จะใช้แบงก์ไทยนะครับ เป็นแบงก์ internet banking เนี่ยสามารถโอนเงินได้เลยสะดวกมาก แล้วก็เวลาถอนเงินเนี่ยก็ใช้เวลาแค่วันวันเดียวนะครับ ประมาณวันหนึ่งเนี่ยผมถอนวันนี้พรุ่งนี้ผมก็ได้เงินมาแล้วนะครับ แล้วก็มี support ที่เป็นคนที่สามารถที่จะพูดภาษาไทยได้นะ แล้วก็คนที่ support เนี่ยน่ารักมากๆเลยนะ ก็คือคอยช่วยเหลือเราตลอดนะครับ คือเรามีข้อสงสัยแล้วก็โทรไปถามเขาได้หรือว่า message ไปถามเขาได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็เวลาที่เราซื้ออะครับ อย่างเงี้ย เราจะเห็นได้เลยครับว่าสมมุติว่าผมจะซื้อเนี่ยใช่ไหมฮะ ผมสามารถที่จะซื้อเป็นเศษได้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็เราไม่ต้องเสียค่า overnight fee นะครับ หรือว่าเราจะเทรดเป็น 2 เท่า 3 เท่า 5 เท่าก็ได้ คือยิ่งเราใช้ leverage เยอะเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องเสียค่า overnight fee แต่อย่างของผมเองเนี่ย ผมไม่ได้ต้องการเสียค่า overnight fee นะครับ ผมต้องการแบบค่อยๆเทรดค่อยๆเทรดเก็บไปอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้น overnight fee ของผมเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ผมไม่ต้องการเสีย เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้เทรดพวกหุ้นพวกเนี้ยในโปรแกรมอย่างพวก xm.com ที่เทรด forex กันนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าใครต้องการเทรดแบบอย่างพวก forex เนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยครับ อ๋อ แล้วเวลาเราจะเทรดทองหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องเสียเยอะนิดนึงนะครับ อย่างสมมุติถ้าผมต้องการเทรดทองเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องวางเงิน 1,000 ดอลลาร์นะครับ และยังต้องเสียค่า overnight fee ด้วยนะครับ อันนี้ก็บอกเอาไว้ก่อนนะครับว่ามันมียังไง แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเป็นอย่างคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ก็เริ่มต้นอยู่ที่ 25 ดอลนะครับ แล้วก็เทรดแบบไม่ต้องมีเขาเรียกนะ overnight fee ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะ double เงินเนี่ย ก็จะมีค่า overnight fee นะครับผม และนอกจากนี้เขาก็จะมีข้อมูลให้ครับเนี่ยเขาจะมีข้อมูลให้อย่างเวลาที่เราเทรดพวกหุ้นต่างประเทศเนี่ยบางทีข้อมูลมันหายากนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยเขาก็จะมีบทวิจัยให้ครับ มี research ให้นะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะดูความเห็นของคนอื่นๆได้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเขาก็จะมีanalysis name มาให้เราดูนะครับเนี่ยเราก็สามารถเลือกอ่านบทความได้นะฮะอันนี้ก็คือข้อดีเลย เพราะว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ตอนที่ลงทุนกับโบรกไทยนะมีปัญหาก็คือเราหา research paper อะไรเงี้ยได้ยากครับ เกี่ยวกับเรื่องของบริษัทนะฮะเดี๋ยวก็จะแบบมีบอกให้ต่างๆเนี่ยข้อมูลเยอะแยะมากมายครับ แล้วเราก็ยังสามารถฟังความเห็นของคนอื่นๆได้ด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็ยังมีเรื่องของ transaction ของ CEO หรือของคนสำคัญด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมว่าข้อมูลพวกนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากเลยเนี่ย เห็นไหมครับ มี hedge fund activities ให้ด้วยฮะ เห็นไหมฮะ ก็ดูว่าเออ Warren Buffett เนี่ยเขา holding อยู่เท่าไหร่ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเออน่าสนใจไหมน่าสนใจมากเลยนะ อันนี้จริงๆ ตัว hedge fund activity เนี่ยผมก็เพิ่งเห็นนะครับ น่าสนใจมากครับ และอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะซื้อ ETF ได้ด้วยฮะ เดี๋ยวเราไปดู ETF กันดีกว่า ซึ่ง ETF เนี่ยมันมีเยอะแยะให้เรามากมายนะครับ อย่างเงี้ยครับ นะฮะ ETF เนี่ยเลือกได้เลยนะ อันนี้อย่างข้างบนเนี่ยก็คือ ETF ของ 500 หุ้น 500 ตัวในอเมริกาอย่างเงี้ยครับผม หรือว่าจะเป็น emerging market หรือว่าอย่างเงี้ยครับมันมีเยอะมากครับ อันนี้เราก็ค่อยๆเข้าไปดูได้นะครับ โดยที่บางทีเราอาจไม่ต้องซื้อผ่านกองทุน fund ของไทยแต่เรามาซื้อ ETF โดยตรงของอเมริกาได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า ETF พวกนี้มันมีปันผลเนี่ยเราก็จะได้ปันผลด้วยนะครับผม แต่พวกนี้มันจะมีมันก็จะเป็นเดี๋ยวผมลองดูนะครับ พวกนี้มันจะมีเขาเรียกไง บางกองก็มี fee นะครับ บางกองก็ไม่มี fee นะ ตอนนี้ก็สังเกตนะครับว่าอันไหนมี fee เนี่ยเราก็จะดูข้างล่างครับว่ามันมี fee หรือเปล่า มีค่าธรรมเนียมอะไรไหมอย่างเงี้ยครับผม ว่าบางกองมี บางกองก็มีอยู่นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมขอดู ETF นะฮะ นะอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ค่อยๆสะสม ETF ไปได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครขี้เกียจมานั่งเลือกเองเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากมายเลยนะครับ แล้วขี้เกียจเลือกเองเนี่ยผมก็แนะนำคนนี้เลยครับพี่ <laughs> ไม่ใช่พี่ครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างคนที่ชื่อ Slow and Steady นะครับ คนที่ชื่อ Slow and Steady เนี่ยถ้าเราดู portfolio เขาดู stat เขานะฮะ ก็ถือว่าไม่เลวเลยก็อย่างปีที่ผ่านมาก็ได้ 7% ปีนี้ก็ 5% นะครับ โดยที่เขาเวลาที่เขาลงเนี่ยเขาจะลงพวกETF ทั้งหมดนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะมีข้อดีอีกอย่างก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้อ ETF อย่างละพันพันพันดอลลาร์นะครับ การที่เราไปลงกับคนเนี้ย 1,000 ดอลลาร์เขาก็จะแตกย่อยๆให้เราครับผม มันจะเป็นสัดส่วนย่อยๆให้นะครับ อาจจะเป็น ETF ละ100 ดอลก็ได้ สมมุติเราซื้อ1,000 ดอลใช่ไหมฮะเขามีอยู่10ตัวเนี่ยเราก็แบ่งไปร้อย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 มันก็จะแบ่งให้อะโปรแกรมก็จะแบ่งให้ เราไม่จำเป็นถ้าสมมุติเราซื้อเองเนี่ยเราอาจจะต้องซื้อพันพันดอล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 อย่างเงี้ยครับผม อันนี้ถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยก็เดี๋ยว มีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยก็ถามผมด้านล่างได้นะครับ ครับผมก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ต้องการเทรดอย่างหุ้นต่างประเทศอย่างเงี้ยครับ ผมก็แนะนำเลยครับว่า eToro เนี่ยก็ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็เวลาเทรดมันง่ายมากเลยครับ อันนี้ก็คือ portfolio ผมนะครับ เห็นติดลบอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะผมค่อยๆเทรดนะครับ ค่อยๆเก็บกำไร ค่อยๆเก็บกำไรไปนะครับ จริงๆกำไรสะสมเนี่ยมันก็ได้มาอยู่ประมาณ นี่ฮะ ประมาณ 800 ดอลลาร์แล้วครับตั้งแต่เทรดมาต้นปีนะอันนี้ก็สะสมไปครับเนี่ยทีละ 3% ทีละ 3% บางทีก็ 2% 5% อย่างเงี้ยผมก็ค่อยๆเก็บไปครับเนี่ยซึ่งเวลาที่ผมเทรดเนี่ยผมก็ไม่ต้องไปเทรดหุ้นที่แบบเราไม่ได้รู้จักก็ได้ครับจริงๆเทรดเฉพาะหุ้น tech ที่มันดังๆอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่าเราอาจจะต้องแบบมีเทคนิคหน่อยว่าเราจะเทรดแบบไหนเพื่อให้เรา ทำกำไรได้อย่างยั่งยืนเพราะบางคนก็กลัวที่จะเทรดใน หุ้นที่มันแพงไปแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันแพงไปแล้วระดับหนึ่งนะครับ หมายถึงว่าแพงไปแล้วไหมก็นั่นแหละก็ประมาณนั้นนะครับก็ถือว่ามันก็เสียวอะมันขึ้นไปเยอะแล้วนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจเนี่ยที่จะ ใช้ eToro นะครับมันก็สามารถที่จะลองสมัครได้ฟรีนะครับแล้วก็ไปลองใช้ดูนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าติดใจเนี่ยหรือว่าอยากจะใช้เงินจริงแล้วเนี่ย เริ่มต้นก็จะอยู่ที่200ดอลลาร์นะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยก็สามารถ สนับสนุนแล้วก็สมัครลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้า มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถสอบถามผมได้เลยนะครับ ในคอมเมนต์นะครับแล้วผมก็จะมาตอบนะครับยังไงสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอแนะนำครับถ้าจะเทรดหุ้นอเมริกาหรือหุ้นต่างประเทศเนี่ยก็แนะนำ eToro นะครับลองดูนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ